สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้อง Jaidee จะพามาดูอาชีพใหม่ในอนาคตกันนะคะ ลองไปฟังดูนะคะ วิศวกรบริหารจัดการขยะ สหประชาชาติ ยู เอ็น วิเคราะห์ว่า ในอนาคตมนุษย์จะผลิตขยะออกมามากถึง สองพัน ล้านตันต่อปี การจัดการขยะที่เป็นปัญหามีผลพวงมาจากพื้นที่ในการฝังกลบที่จำกัดมากขึ้น บวกกับการกำจัดด้วยการเผาขยะ ก็ดูจะไม่ใช่วิธีการที่เป็นมิตรกับโลกตอนนี้เท่าไหร่ อาชีพวิศวกรจัดการขยะจึงเกิดขึ้นเพื่อรองรับปริมาณขยะที่ล้นโลกมากๆในอนาคต วิศวกรนักออกแบบจัดการขยะจะทำหน้าที่เปลี่ยนขยะมูลฝอยจำนวนมากให้กลายเป็นของใช้ เสื้อผ้า ไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์กันเลย ซึ่งหน้าที่ตรงนี้จำเป็นต้องมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ วัสดุและการออกแบบเชิงอุตสาหกรรม เพื่อนำขยะเหล่านี้กลับมาใช้ซ้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง วิศวกรออกแบบโครงสร้างสามมิติ วิศวกรที่มีพื้นฐานด้านการออกแบบเชิงอุตสาหกรรม และวิศวกรโครงสร้างจะสามารถต่อยอดทักษะของตัวเองไปสู่การออกแบบโครงสร้างสามมิติ หรือ สาม ดี ได้ โครงสร้าง สาม ดี จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการออกแบบที่จะพำนักชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติ หรือภัยจากอาวุธสงคราม การพิมพ์ออกแบบสามมิติสามารถพิมพ์ชิ้นส่วนที่จำเป็นในการสร้างที่อยู่อาศัยขนาดเล็ก ด้วยเวลาหลายชั่วโมง หรือหลายวัน และประกอบร่างได้ด้วยเวลารวดเร็ว สาม นักฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว ในโลกที่เต็มไปด้วยตึกสูงทั่วทั้งเมือง อาชีพนักฟื้นฟูพัฒนาพื้นที่สีเขียว หรือ Rewilder จะเข้ามาช่วยปรับเปลี่ยนให้ป่าคอนกรีตในเมืองมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น นักฟื้นฟูจะมุ่งเน้นไปที่อาคารโรงงานเก่าที่ถูกทิ้งร้าง รวมถึงตึกอาคารที่อยู่ไม่ได้ อยู่ในเขตเมืองและติดถนนมากเท่าไหร่ ด้วยการจัดสรรนักฟื้นฟูที่มีความรู้ด้านการเกษตร การจัดการสัตว์ป่า และวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเข้าไปดูแลในเบื้องต้น สี่ ผู้ดูแลควบคุมโดรนรับส่งข้อมูล เราอาจจะคุ้นเคยกับการใช้โดรนในการอุตสาหกรรม ภาพยนตร์ หรือในเชิงโปรดักชั่น แต่ในอนาคตการใช้โดรนจะเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราเกือบทั้งหมด ไปจนถึงการถูกใช้เป็นอาวุธสงคราม ซึ่งที่ผ่านมาเราก็คงจะพอเห็นกันอยู่บ้าง ถึงอันตรายในแง่นี้ การมีผู้เชี่ยวชาญในการดูแลเส้นทางบินของโดรน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อที่โดรนเหล่านี้จะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับภาคส่วนอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องในอีกสิบปีข้างหน้า อาจจะมีการจัดตั้งตำแหน่งดูแลควบคุมโดรนกันตั้งแต่ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเล็กๆกันเลย ห้า ไกด์นำเที่ยวอวกาศ องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ สหรัฐอเมริกา นาซา และองค์การอวกาศยุโรป อีซ่า ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศอย่างไม่หยุดยั้ง การสำรวจอวกาศที่น่าตื่นตาตื่นใจพวกนี้ยังเป็นหมุดหมายของผู้คนที่ใฝ่ฝันจะได้เดินทางออกนอกโลกอยู่เสมอ ในอนาคตจึงมีการคาดการณ์กันว่าอาชีพไกด์นำเที่ยวอวกาศคงจะเกิดขึ้นได้ไม่ยาก และแน่นอนว่ามีหลายคนที่สนใจจะได้ออกไปทัศนานอกโลกกันอยู่เยอะพอสมควรเลย หก แพลนเนอร์ ช่วงสุดท้ายของชีวิต บทสนทนาว่าด้วยเรื่องของความตาย หรือการจัดการกับความตายไม่ใช่เรื่องต้องห้ามอีกต่อไป คนรุ่นใหม่เริ่มมองหาวิธีการจัดการกับช่วงสุดท้ายของชีวิตมากขึ้น จนทำให้เกิดบริษัทแพลนเนอร์ที่จะเข้ามาช่วยงานวางแผนออกแบบช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตกันได้ ตั้งแต่ผู้ป่วยหนักที่ต้องการที่ปรึกษาว่าพวกเขาจะทำอย่างไรกับช่วงสุดท้ายของชีวิตกันดี รวมไปถึงการจัดการกับศพและออร์แกไนซ์ที่จะเข้ามาช่วยจัดการงานให้เป็นไปอย่างที่พวกเขาต้องการได้ นี่เป็นบางส่วนที่ Papa ปกป้อง Jaidee ได้หยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณมากๆค่ะ